สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็พาชมสวนทุเรียนอีกแล้วนะครับ สวนทุเรียนปลูกใหม่ของผมต้นคู่นะครับผม หลังจากที่ฝนตกลงทุกวันเลยครับโซนภาคใต้นี้ ปัตตานียะลาสงขลานั่นก็น้ำท่วมแล้วนะครับตอนนี้ บ้านเราวันนี้ก็ วันนี้ฝนก็แล้งให้สักวันนะครับผมหยุดตกสักวันหนึ่งก็พามาชมสวนทุเรียนมาอัปเดตหน่อยครับว่า พัฒนาการทุเรียนผม ตอนนี้ก็หลังจากปลูกได้ก็ประมาณ สองเดือนแล้วนะครับ นี่นะครับเริ่มแทงยอดแล้วฮะ ปลูกต้นคู่นะครับผมใส่ปุ๋ยไปแล้วหนึ่งรอบนะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวว่าฝน ฝนขาดเม็ดนี่ก็ จะใส่ปุ๋ยสักทีนะครับเนี่ยฮะ แทงยอดอ่อนแล้วเป็นหางปลาแล้วเนี่ยบางทีต้องใส่ปุ๋ยแล้วฮะเนี่ยแต่ยังไม่ได้ใส่เพราะฝนตกเยอะมาก อืม ใบก็มีร่องรอยแมลงกัดกินบ้างนะครับผม ก็ตามธรรมชาตินะครับผม แมลงก็ลงกินเป็นตามธรรมชาติก็ต้องดูแลรักษาฉีดยาหรือว่า <coughs> หายาฆ่าแมลง มาฉีดบ้าง เนี่ยฮะ ต้นคู่นะครับได้ประมาณร้อยกว่าต้น ปลูกริมแนวสวนยางของผมสวนยางก็ไม่ได้ตัดเลยฮะช่วงนี้ หลังจากฝนตกเกือบ เป็นเดือนแล้วฮะพฤศจิกาธันวานี่ฝนตกชุกมาก ปีนี้ นี่ฮะ ก็โตบ้าง โตขึ้นมาบ้างนะครับผมยอดก็ แตกเกือบทุกต้นเลยฮะ รากก็น่าจะเดินหมดแล้ว อืม บรรยากาศในสวนนะครับ ตอนนี้ ส่วนมากจะแมลงลง แมลงปีกแข็งกัดหมดอะกัด กินใบ ทุเรียน ก็เลี่ยงไม่ได้นะครับสำหรับทุเรียนกับไอ้พวกศัตรูพืชเนี่ยฮะ ก็ต้องดูแลกันไป แนวทางใครแนวทางมันนะครับการทำสวนนี้ไม่ไม่มีแบบฉบับตายตัว ต้องเรียนรู้เองฮะ ผมก็ไม่เคยปลูกเหมือนกันแต่ว่าเออก็ เรียนรู้มาจากคนนู้นบ้างคนนี้บ้าง เอามาประยุกต์ใช้เอานะครับผม ในต้นนี้ ก็แตก ใบอ่อนแล้วนะครับ นี่นะครับบรรยากาศเช้านี้ที่นครศรีธรรมราช ที่บริเวณนี้มันเป็นที่ว่างริมสวนยางนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นสวนยางผมแต่ผมไม่ยังไม่เอายางออกเพราะ ยางมันยังได้รับผลประโยชน์ ก็ ยังเบิกกรีดได้อยู่ฮะผม แต่ด้านนี้เป็นที่ว่างก็เออเมื่อก่อนปลูกสับปะรดก็เอาสับปะรดออกก็ เอาทุเรียนลงดีกว่าพูดถึง ก็น่าได้รับผลประโยชน์มากกว่าสับปะรด ถือว่าสี่ปีห้าปีก็น่าจะได้รับผลประโยชน์แล้วก็ได้ก็ประมาณ ตีว่าห้าสิบกว่าต้นนะฮะ ห้าสิบต้นนี่ก็ต้นคู่นะครับผม ส่วนระบบน้ำของผมก็ เดินมาจากบ่อผุดที่ ฝั่งโน้นครับท้ายสวน แล้วก็มาพักพักพักน้ำไว้ที่แทงน้ำนี้ น้ำก็แรงดีนะครับผม ไม่มีปัญหาเรื่องระบบน้ำ ไม่ได้ขุดบาดาลนะครับ เดินไปท้ายสวนนู่น คู่นี้ปลูกหลังหลังสุดเลยนะเนี่ยเพิ่งปลูก ก็โตไวเหมือนกันนะครับ บรรยากาศในสวนนะครับผม เดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับผมที่รับชม บ๊ายบาย